สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มียางมัดผมน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ สามารถทำเองทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายมากเลยแล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนมีดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่มากค่ะ ก็มีไหมพรมนะคะ เอาเท่าที่เราหาได้เนาะ แล้วก็ยางมัดผมนะคะ ในที่นี้เนี่ยแม่โอจะใช้ เป็นคอตตอน 100% เหมือนเดิมนะคะ เบอร์ 5 เนาะ ก็น่าจะเท่าๆกับสีพรายนะคะ ขึ้นต้นที่โซ่ 55 นะคะ หรือว่าวัดเอาตามความยาวของ ยางมัดผมของเรานะคะ แล้วก็ แล้วก็ทำโซ่5เหมือนเดิมค่ะ แม่โอก็จะทำโซ่แบบ พลิกกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้โซ่แรกเนี่ยมันแน่นเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปเก็บใหม่อีกนะคะ ทำโซ่5แล้วก็คด หรือว่า X นะคะ เหมือนรอบแรกเมื่อกี้เลยนะคะ จนจบแถวเลยเหมือนกัน พอครบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเก็บไหมได้เลยค่ะ ตัดไหมแล้วก็ ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย